สวัสดีครับพี่น้อง ข่าวด่วน 3 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานว่ากามิกาเซ่เข้าไปปั่นหัวปูตินกลางกรุงมอสโก 130 ลำ ยังตรวจนับไม่แน่นอนนะพี่น้องรายละเอียดตัวเลขยังไม่แน่นอนเพราะว่าบนท้องฟ้ามันเยอะเหลือเกิน ปั่นหัวปูตินมาตั้งแต่วันที่ 25 26 27 28 29 5 วันแล้วพี่น้อง จริงๆไม่ได้ต้องการจะลงที่นี่หรอกจะไปลงที่อุรยานอฟสกีโนโวสพาสโกเยสตาฟโลโพลสตาฟโลแลนด์จริงๆจะไปลงตรงโน้นพี่น้องทางทิศใต้มอสโกแต่ก็ไม่แน่นะเผลอเมื่อไหร่กูก็ล่อได้เหมือนกันมอสโกก็มอสโกแต่ว่าเป็นกามิกาเซ่พี่น้องเฉพาะ3 ชั่วโมงที่ผ่านมา130 ลำต้องบินว่อนเหนือกรุงมอสโกสนามบินหลายสนามบินต้องสั่งงดเที่ยวบินก็ถือว่าเป็นการปั่นหัวปูตินชนิดที่ไม่ไว้หน้ามอสโกก็มอสโกแต่ว่า อย่าให้อารมณ์เสียนะอารมณ์เสียเมื่อไหร่ล่อได้เหมือนกันนะกระทรวงกลาโหมที่อยู่มอสโกไม่ได้กลัวนะบอกไว้ก่อน นี่คืออุรยานอฟสกีพี่น้องอุรยานอฟสกีนี่มันเป็นโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียขนาดใหญ่เหมือนกันขนาดมหึมาเหมือนกันโนโวสพาสโกเยโจมตีไปแล้วนะพี่น้องมันมีฉากที่ ระเบิดลงเต็มที่เสียดายชาวบ้านเขาถ่ายอยู่ไกลพี่น้อง อยู่ไกลก็ถือว่าโชคดีแล้วพี่น้องยังมีภาพมีคลิปให้เห็นอยู่นี่คืออุรยานอฟสกี จากนั้นก็โจมตีที่สตาฟโลโพลพี่น้องทางตอนใต้ของมอสโก ชั่วโมงนี้ ยังไม่รู้ว่าดอกไหนดอกจริงดอกไหนเป็นดอกหลอกเป้าจริงเป้าหลอกนี่คือสตาฟโลโพล สตาฟโลโพลนี่โจมตีมาตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องสถานที่ถูกโจมตีจริงๆคือสตาฟโลแลนด์หมุดสีแดงคือสตาฟโลแลนด์ หมุดสีดำคือสตาฟโลโพลแหล่งกักเก็บวัตถุดิบแหล่งกักเก็บน้ำมัน ปิโตรเลียมของรัสเซีย ซึ่งขณะนี้เพลิงยังเผาผลาญลุกไหม้ ยังไม่สามารถตรวจนับได้ว่าโดน ถูกเผาไปทั้งหมดกี่ถังยังตรวจสอบไม่ได้พี่น้องแต่จะล่อแม่งทุกถังเลย ใหญ่อันดับ2โดนมาแล้วใหญ่อันดับ4โดนมาแล้ว ที่โจมตีที่ผ่านมาอันดับ2กับอันดับ4ถูกโจมตีไปแล้วพี่น้อง ยังนึกสงสัยอยู่ว่าอันดับ1มันอยู่ที่ไหน ข่าวแจ้งว่าปัจจุบันนี้โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียขนาดใหญ่เหลืออยู่3โรงพี่น้อง ติดชายแดนประเทศจีนติดชายแดนประเทศคาซัคสถาน อีกสถานที่หนึ่งน่าจะอยู่แถบทิศเหนือประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกว่าตะวันออกไกลถ้าโจมตี3จุดนี้เมื่อไหร่รับรองรัสเซียเหลือแต่หำปูตินแน่นอน